สองนิ้วครับ ส่งไกลก็ประมาณรวมๆห้าสิบเมตรครับ สูบน้ำใส่นา ปั๊ม ปั๊มอะไรปั๊ม ปั๊มแช่เขาเรียกปั้มแช่บัตเลตครับผม นี่ครับ แผงเดียวเลยครับ ถือว่าคุ้มครับ ในราคานี้ครับ สูบน้ำเข้านาเลย เชียง เชียง โอ้ สองชั้น สองชั้น โซล่าวอเตอร์ปั๊ม โมเดล ยังไงเพื่อน ห้าสิบอย่าง แซด ดับเบิลยู ศูนย์ห้า สามร้อยเจ็ดสิบ ยี่สิบสี่โวลต์ครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์ มาดู มาดูแกะกันครับ พลิกไปวนมานี่แหละครับ
มันสิหมุนเฮ็ดหยังเมื่อกี้ คือบ่หมุนไปอ่าน หึ
อย่าง
แล้วหมุนกลับด้านเฮ็ดหยังเมื่อกี้
เราสิจมอย่างโอ้เขาอัดเสียงอยู่
อัดเสียงก็อัดตั่ว
โอ้
มันสิเป็นหยัง เบิ่งกลับด้านแล้วมันเปิดไป หันไปเปิดทางพู้น
แพ็กเกจแน่นหนาครับ หนึ่งชั้นโฟม การกระแทกดีมากครับ นี่ครับพระเอกของเรา โอเคครับ โอ้ตัวใหญ่เลยครับ นึกว่าตัวไม่ใหญ่ครับ โอ้ภาษาจีนอ่านไม่ออกครับ โอ้โหดีมากเลยครับ ใหญ่มากเลย สมบูรณ์แข็งแรง สายไฟให้ยาวมากครับ เออ สมบูรณ์ไม่มีแตกหักครับ ก็มีรอยนิดหน่อยครับ ตามของหนักครับ โอเค ผ่านเยี่ยมครับ โซล่าเซลล์ครับ โซล่าเซลล์หนึ่งแผงครับ สามร้อยสี่สิบวัตต์ แผงโพลีครับ นี่แดดเจ็ดโมงเช้าครับ ประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับนี่ครับ น้ำเต็มท่อแล้ว ท่อขนาด 2 นิ้วครับ ส่งไกลก็ประมาณรวมๆห้าสิบเมตรครับ สูบน้ำใส่นา ปั๊ม ปั๊มอะไรอย่าง ปั๊ม ปั๊มแช่อะ เขาเรียกปั้มแช่บัตเลตครับผม นี่ครับ แผงเดียวเลยครับ ถือว่าคุ้มครับ ในราคานี้ครับ สูบน้ำเข้านาเลย ครับต่อท่อแป๊บยาวอีกครับนู่นครับ ให้ไปกลาง ทุ่งนาเลย นู่นครับ มุมนู้นครับ มุมข้าวฝั่งนู้นครับ แผงโซลาร์เซลล์ ที่เราส่งมาก็รวมๆประมาณ น่าจะห้าสิบเมตรได้ครับ ห้าสิบเมตรหรือมากกว่านั้นครับ นี่ฮะ แดดตอนนี้แปดโมงเช้าแล้ว ก็ถือว่าแดดดีครับวันนี้ นี่ครับ แผงเดียวครับ สามร้อยสี่สิบวัตต์ โพลีครับ นี่ คัทเอาท์ แผงควบคุมผมถอดมาจาก ชุดนอนนาผมครับ เอามาใช้กับปั๊มน้ำก่อนครับ ฝนไม่ตกครับ นู่นครับ นู่นครับ ที่เราถ่ายกันตอนแรกมุมนู้นครับไกลๆนะครับ ซ้ายมือครับ ข้างป่าอ้อยนะครับ ท่อน้ำปลายน้ำเรา อันนี้ครับ นี่หนึ่งแผง ใช้ได้จริงครับ สูบน้ำหน้าสองเลยครับ ปั้มไดโว่ ปั้มจุ่มครับ สูบในคลองไปเลยครับ วันนี้แดดดีครับ วันนี้แดดดี น่าจะได้น้ำเยอะเหมือนกันครับ นี่ครับ ตามสายน้ำมาเลยครับ มาดู ปั๊มของเรา เงียบครับ บัตเลตเงียบจริงๆ นะครับ นู่นครับ ตัวปั๊มเราอยู่ตรงโน้นครับ ใช้งานได้จริงครับ ปั๊ม โอเคครับผม ตามนี้นะครับ ใช้งานได้จริงเพื่อนสมาชิกก็ หามาใช้ได้เลยนะครับ นอนครับสูบน้ำเข้านาของจริงเลยครับโซล่าเซลล์ หนึ่งแผงครับ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ โซล่าเซลล์ครับโซล่าเซลล์หนึ่งแผงครับสามร้อย สี่สิบวัตต์แผงโพลีครับ นี่แดดเจ็ดโมงเช้าครับประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับนี่ครับ น้ำเต็มท่อแล้ว ท่อขนาด 2 นิ้วครับ ส่งไกลก็ประมาณรวมๆห้าสิบเมตรครับสูบน้ำใส่นา ปั๊ม ปั๊มอะไรอย่างปั๊มปั๊มแช่ เขาเรียกปั้มแช่บัตเลตครับผม นี่ครับแผงเดียวเลยครับ ถือว่าคุ้มครับในราคานี้ครับ สูบน้ำเข้านาเลย